ดิจิทัลวอลเล็ตครับ รัฐบาลตั้งงบไว้ตรงไหนครับ ขออนุญาตถาม คงไม่มีเพราะรัฐบาลบอกว่าจะไปกู้ แต่ถ้ากู้ไม่ได้ล่ะครับจะทำยังไง อย่างไรก็ตาม ขออนุญาตที่จะกราบเรียนว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบก็คือ 1. รัฐบาลต้องทำให้ได้นะครับเรื่องนี้ เพราะไปหาเสียงไว้เยอะ และผมจะขอทำหน้าที่ ทวงถามเรื่องนี้แทนประชาชน ตราบเท่าที่ท่านยังไม่ได้ทำ ท่านผู้นำฝ่ายค้านพูดไว้แล้วเมื่อสักครู่ ท่านนายกบอกเรื่องนี้จะไม่กู้ สุดท้ายตีลังกากลับลำ360 องศา กลายเป็นกู้ เสียงวิจารณ์มาจากทุกสารทิศของประเทศ แต่เขาไม่ได้วิจารณ์เรื่องกู้เป็นหลัก แต่เขาวิจารณ์เรื่องกู้มาแจก หาเสียงสนองนโยบายพรรคการเมือง นี่คือสิ่งที่คนทั้งประเทศเขาเป็นห่วง แล้วก็เพราะเหตุที่รัฐบาลคิดไปคิดมา กู้เงินก้อนนี้แล้วจะผิดกฎหมาย ก็เลยไปถามกฤษฎีกา วันนี้คำตอบยังไม่กลับมา แต่ที่ขอพูดล่วงหน้าก็คือว่า ถ้ากฤษฎีกาบอกว่าทำไม่ได้ ผิดกฎหมายหรือสุ่มเสี่ยง อย่าไปโยนบาปให้กฤษฎีกานะครับ เพราะกฤษฎีกาไม่ใช่เจ้าของนโยบายหาเสียง และประการต่อมาถือว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดนี้ที่จะต้องไปเตรียมแผนสองผมเคยให้สัมภาษณ์ถามว่ารัฐบาลเตรียมแผนสองหรือยังคำตอบคือยัง มันจะยังได้ยังไงครับ ถ้าเกิดกู้ไม่ได้ขึ้นมา ต้องรับผิดชอบทำเนี่ยแผนสองไม่มีจริงๆหรอครับ แต่ถ้าเกิดทำได้ท่านนายกเศรษฐาเคยประกาศไว้แล้วว่ารัฐบาลจะตั้งงบประมาณใช้หนี้เองใน4ปี ขอถามครับ ที่รัฐบาลเศรษฐาหรือท่านนายกบอกว่าจะอยู่4ปีดีแล้วครับ เสียงนินทาเรื่องนายก2คนจะได้ลดลง แต่สำคัญคำถามก็คือว่า ถ้าท่านจะใช้งบใน4ปี ท่านจะใช้หนี้ยังไง งบ67ไม่มีงบใช้หนี้ดิจิทัลวอลเล็ตสักบาทเดียว เปิดดูสิครับทั้งกี่เล่มเนี่ย เพราะฉะนั้นแปลว่าท่านเหลือเวลาใช้หนี้3ปีงบประมาณเท่านั้น ถ้าท่านรับผิดชอบต่อคำพูดและท่านอยู่ครบ4ปี ตะกี้ผมเรียนแล้วว่าศักยภาพรัฐบาล ใช้หนี้ได้ปีหนึ่ง120,000 ล้าน ยังไม่รวมดอก และการใช้หนี้ปีละ120,000 ล้าน ไม่ใช่แค่ใช้หนี้ที่ก่อขึ้นโดยดิจิทัลวอลเล็ต500,000 เท่านั้น ท่านยังมีภาระชำระหนี้สะสมที่รัฐบาลเก่าๆสร้างไว้อีก 9.8 ล้านล้านบาทครับ